สวัสดีครับพี่น้องครับผม มื้อนี้จะพามาเบิ่งตัวแคปตัวเตี้ยนะครับแคปตัวเตี้ยตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับเป็นตัวเริ่มต้นนะครับราคาของเขาอยู่ที่ประมาณ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน พี่น้องครับผมเอาเข้ามาเบิ่งตัวนี้นะครับว่าความคุ้มของเขามีอย่างแน่นะครับซึ่งเป็นตัวเริ่มต้นแค่นั้นเองนะครับ ที่จริงแล้วปกตินะครับรุ่นนี้นะครับ จะเป็นล้อนะครับเห็นว่าล้อมันจะเป็นล้อกระทะนะครับ อ่า แต่นะครับปรับเปลี่ยนมาเป็นล้อแม็กไข่พี่น้องนะครับคุ้มคุ้มของเขาเดี๋ยวผมไปเบิ่งว่า อ่าจะขนาดไหนนะครับ คุ้มอันดับแรกเลยคือนะครับหน้าของเขานี่ก็จะเป็น หน้าล้อพี่น้องครับผมเห็นไหมครับ อ่าหน้าล้อเพราะว่ายังได้ได้ได้กรอบนี่ครับ กรอบกระจังหน้าเป็นโครเมียมพี่น้อง นี่เลยครับผม อ่าช่องระบายอากาศก็ใหญ่นะครับพี่น้อง นั่นแหละครับคุ้มอันดับแรกคือหน้าเขารอนะครับสองครับพี่น้องได้ล้อแม็กครับผม ล้อแม็กขอบสิบหกครับ ข้างในส่วนนี้นะครับก็จะเป็น สุ่มใหญ่ครับผมมีมีสุ่มพร้อมนะครับสุ่มล้อเอาไว้ถ้าแต่งนะครับพี่น้องแทงใส่ล้อแม็ก ล้อล้อซิ่งนั่นแหละครับผมเนี่ยครับ เดี๋ยววงจากส่วนด้านหลังครับผมพี่น้องเห็นไหม ในมิติของเขา สุ่มล้อมันก็จะอยู่ข้างในสุ่มครับถ้าเขาแต่งออกมาอีกประมาณจากนิ้วถึงสองนิ้ว มันก็จะสวยนะครับ นี่เลยครับ เห็นไหมครับความคุ้มของเขานะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบื้องข้างหลัง อ่าในส่วนของไฟท้ายนะครับ นี่ครับผม ไฟท้ายเขาจะมีหลอดที่สามนะครับเป็น แอล อี ดี ให้นะครับเป็นว่า เนี่ยเพื่อ ความชัดเจนในการเวลาเขาเบรกนะครับ จะได้ปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ของตัวแคปเตียเนี่ยมันก็จะบ่มีกันชนกันชนท้ายให้นะครับ พี่น้อง ซื้อเพิ่มเติมก็ได้นะครับถ้าแคมเปลี่ยนเหลือก็จะแถมให้พี่น้องครับผม ครับ เห็นว่าบ่หล่อไหมครับเห็นเห็นเห็นหล่อไหมครับ เขาก็จะ เข้าไปอยู่ข้างในแบบนี้พี่น้อง นะบ่เลยออกมานะครับเพื่ออย่างเพื่อให้พี่น้องที่มักสายแต่งนะครับจะได้แต่ง ครับ บัดคุ้มอีกนะครับคุ้มไหนนะครับ พี่น้องก็จะเห็น เขาจะแถมตัวนี้มาให้นะครับพี่น้อง เนี่ย ออโต้เลยครับผมตัวเริ่มต้นปกติจะใส่มือหมุนนะครับหรือว่ามันจะไม่เป็นออโต้แต่ว่าตัวนี้เขาแถมแถมออโต้มา แล้วก็ จะป้องกันการ กระจกหนีบนะครับกระจกหนีบมือเวลาเขาเอามือไปค้างไว้จังซี่ครับเผลอไปค้างไว้แล้วก็ เพื่อได้ไปกดเหรียญนึงจะปุ๊บขึ้นมามันก็จะ บ่หนีบมือเขาครับมันก็จะเลื่อนลงเดี๋ยวผมสิสาธิตให้เบิ่งครับ นี่นะครับ อันนี้คุมอีกนึงคือกุญแจเขาจะเป็นรีโมทแล้วครับเนี่ยครับผม เป็นรีโมทแบบนี้ครับผมสามารถพับเก็บได้ รุ่นนี้ครับถือว่าคุ้มนะครับ เสียบไปนะครับเดี๋ยวผมสาธิต ป้องกันการหนีบไปเบิ่งนะครับ นี่ครับกดลงปุ๊บมันจะเป็นอัตโนมัติ เนี่ยอัตโนมัติครับผม อ่าถ้าเขาเอากดขึ้นไปนะครับเดี๋ยวสาธิตแล้วครับปุ๊บ ป้องกันการหนีบมันจะเลื่อนขึ้นมาปุ๊บหนีบปุ๊บมันก็จะลงแบบนี้ครับ เห็นไหมครับป้องกันการหนีบมือ นี่แหละครับคุ้มแบบหนึ่งนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ปรับกระจกป้องขางพี่น้อง นะครับก็จะปรับปรับเป็นไฟฟ้านะครับ เขากดปุ๊บมันก็จะเลื่อนนะครับมันจะหันเข้ามานะครับหันขึ้นหันลงหันซ้ายหันขวา นะครับ เดี๋ยววิธีการเลือกทิศทางให้เขาครับ อ่าก็คือฝั่งขวาเล็บกับสีเป็นไส้นะครับก็สีปรับฝั่งนั้น นะครับเวลาเราปรับนะครับ อ่าแล้วก็ในส่วนของ เบาะพี่น้องจะได้เบาะผ้าอยู่ครับเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับคุณภาพสูงนะครับปรับสูงต่ำได้พี่น้อง นี่ครับโยกขึ้นได้ตามสรีระของพี่น้องเลยครับเอาลงก็ได้ครับเอ็นเอ็นคือตัวนี้นะครับแล้วก็เดินหน้าถอยหลังปกติได้หกทิศทางนะครับ เบื้องหน้าจอครับ อ่าอันนี้คือคุ้มนะครับ คุ้มที่ต่อมาคือ เนี่ยครับรุ่นจอธรรมดาปกติก็จะเป็น ดินเดียวเนาะแต่นะครับโตโยต้ามอเตอร์ก็จัดเต็มนะครับ ใส่ จอขนาดแปดนิ้วให้พี่น้องนะครับ แล้วก็ จอตัวนี้คุณสมบัติของเขาก็คือ สามารถที่จะรองรับ Apple CarPlay ได้พี่น้องนะครับ Apple CarPlay มันก็จะมีฟังก์ชันหลายนะครับ โดยวิธีการใส่สายเสียบเข้าไปในช่อง นี่ครับ ยู เอส บี ตัวนี้ครับ เสียบเข้าไปพี่น้องก็สามารถ เฉพาะ iPhone นะครับสามารถที่จะเล่น Apple CarPlay ได้ แล้วก็คุ้มนี้ที่สามก็คือสามารถตัดสัญญาณเบิ้งเป็นวิดีโอได้เลยพี่น้องครับผมเนี่ยนะครับตัวนี้น่าสนใจครับ ได้มาตั้งแต่รุ่นตัว อ่าตอนเดียวมาแล้วพี่น้องครับผมตอนเดียวมาแล้ว จอตัวนี้นะครับ พี่น้องสนใจเกี่ยวกับการเบิ้งวิดีโอหรือตัดสัญญาณ นะครับปลอดภัยนะครับ ประกันบ่ขาดครับผมเพราะว่าตัดได้เลยครับ อ่าโอเคต่อมาคือ นี่ครับ เกียร์มันก็จะเป็นหก speed พี่น้องหก speed มีเกียร์ประหยัดน้ำมันนะครับคือเกียร์หกนะครับ นี่แหละครับ ถือว่าใส่ได้แล้วพี่น้องครับผม ข้างในก็สวยงามนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเพิ่งเบิ่งด้านหลังครับ ของแถมด้านหลังก็จะเป็นนะครับ ก็จะมี แม่แรงให้ครับชุดแม่แรงแล้วก็ชุดกุญแจอยู่ฝั่งนั้นนะครับ บอนี่ก็จะแถมให้ครับแต่นี่อันนี้เดิมๆครับผม นี่พี่น้อง สนใจรุ่นนี้นะครับถือว่าคุ้มนะครับ พี่น้องเบิ้งด้าน หน้าก็นะครับ รุ่นนี้นะครับคือตัวเริ่มต้นของตัวเตี้ยนะครับเขาเรียกว่าตัว Z นะครับ Z-edition อ่ามีทั้งหมดอยู่ประมาณสี่สีครับผม สีที่เราเห็นก็สีดำเนาะสีดำสีเทาดำ สีบรอนซ์เงินจะราคาซ้ำกันสีขาวจะลดลงอยู่เจ็ดพันพี่น้อง อ่า ขายดีครับรุ่นนี้นะครับจัดโปรอยู่นะครับ ถ้า เอาเอาโปรที่น่าสนใจที่สุดก็คือโปร อ่างวดที่หนึ่งถึงห้าสิบเก้านะครับมันจะส่งอยู่ประมาณ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม บาทพี่น้อง ใส่เงินนะครับฟังดีนะครับใส่เงินอยู่ประมาณสามหมื่นห้าพี่น้องสนใจมีพี่น้องทักมาเด้อครับผมผมจะจัดตัวนี้ให้ นะครับ ถือว่าคุ้มครับ ราคาจริงเขาอยู่ที่ประมาณ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน สีขาวลดลงเจ็ดพันพี่น้อง อ่าถ้าท่านใดท่านใดสนใจนะครับ คุ้มหลายอย่างเลยพี่น้องครับผม อ่าถ้าพี่น้องสนใจทักมาเด้อครับเด้อ คลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม